แกงเห็ด
เห็ดที่แม่ปลูกเห็ดเอง
อืมเห็ดเราเอง เนี่ยกำลังออกเนี่ย
เห็ดที่แม่ภาคภูมิใจเพราะว่าปลูกมารอบสองแล้วใช่ไหม
ใช่ อืมอันนั้นเห็ดฟาง
รอบแรกขึ้นไหม
รอบแรกทิ้งไปแล้ว
เฮ้อ ขึ้นดูนะแต่มันขึ้นไม่เยอะขึ้นดอกตรงนู้นนี่ตรงนี้หน่อยแล้วมดมันก็กัดกินเดี๋ยวแม่จะปิดแม่จะรดน้ำเฮ้ยนี่นี่นี่
อุ้ยใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะบานออกอันนี้เห็ดนางฟ้าแต่เชื้อมันไม่ดีนะเนี่ย
อืมเหมือนมันไม่ค่อยขึ้นเนาะ
เชื้อมันไม่ค่อยขึ้นเดี๋ยวค่อยดูนะอันนี้โพเวอร์
จากบอกเพอเวอร์อะ
ตัวเบอร์คืออะไร
เพอเวอร์แปลว่าอะไรแม่แค่แม่ยังพอ <laughs> เพอเวอร์
อ๋อเรา
เอาเขาเลยกันอย่างเงี้ย
เขารดน้ำกันอย่างนี้เหรอเพราะอย่างนี้ทำมั่งมันเลยตาย <laughs> ปกติเขาพรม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 กัน
เชื้อมันเลยไหลออกหมดหรือเปล่า
สรุปวันนี้ได้แกงหน่อไม้
ใช่แล้วแม่ไปเก็บใบยะนาง
แกงหน่อไม้หรือแกงเห็ดนะ
แกงเห็ด
เป็นหน่อไม้ด้วยหน่อไม้ที่แม่เผาไว้นะ
นี่หน่อไม้บ้านเราหน่อไม้ไปเก็บมาจากนา
อืม
ตอนแรกอะที่ไม่เก็บมาหนูไม่เก็บมาเพราะมันยังบานไม่พอ
เออเขาให้บานหน่อยเดียวแค่นั้นแหละถ้าบานมากมันแก่
เอาให้มันบานกว่านี้จักหน่อยนึงดิ
โอ้ยมันไม่ใช่เห็ดนางฟ้าเห็ดมันจะออกให้เราเรื่อยๆเลยเพราะว่ามันกำลังเป็นดอกน้อยๆพรุ่งนี้มันก็จะเริ่มใหญ่แล้ว ตอนนี้ต้มน้ำต้มหน่อไม้ทิ้งน้ำทิ้งก่อนเดี๋ยวมันจะขม
แล้วทำอะไรต่อ
เอากระเทียมน้ำยะนางไงเดี๋ยวจะตำน้ำพริก
เดี๋ยวทำยะนางเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแม่กำลังตำเครื่องแกง
พอสี่เม็ดพอเดี๋ยวไม่จีเผ็ดแกงเห็ดมันเผ็ดไม่ได้ เผ็ดมันเบอร์แซ่บ
เผ็ดนิดนึงก็ได้
อืมสี่เม็ดไม่ก็เผ็ดเลย
บ้านเรานี่กินพริกประหยัดดีเนาะ
เยอะกินเยอะไม่ได้กินเผ็ดมากไม่ได้
ใส่น้ำยะนางลงไป เหมือนเหมือนอันนั้นมันจะน้อยไหมน้ำ ใส่หมูด้วย อันนี้เด็ดที่อะไรรู้ไหม น้ำปลาร้า
เดี๋ยวที่น้ำปลาร้าใส่ยังน้ำปลาร้า
ยังเดี๋ยวให้มันเดือดเข้าไป น้ำปลาร้าเราเอง
เอ้า
โอ้ยหน่อไม้ใส่ถังไว้
ไปเก็บตั้งนานได้มาแค่นี้อย่างกับเจ้าอม
พอกิน
พอได้กลิ่นอันนี้ใบอะไรมั่ง
ใบมังลัก
ใบอีตู แม่จะชิมก่อนมันเค็มหรือยัง
ได้เรื่องไหม
เสร็จแล้วเหรอ
โอ้ยได้เรื่อง
อ๋อเราไม่ต้องใส่อันนี้เหรอแม่
อะไร
ข้าวเบื่ออะไรนั่นน่ะ
ไม่ต้องใส่
เนี่ย
ใส่ตัวนี้ไหม
ไม่ใส่
ใส่ปลาไหมแซลมอน
แค่นี้ก็เสร็จแล้วจะไหมเนี่ย
ไป
ทำไม
ทอดกล้วย
<laughs> ทอดกล้วย
จะกินกล้วยทอด
อืม อาหารว่าง
นี่เด็กน้อยอยากกินกล้วยทอด
แกงเห็ด
แกงเห็ดที่แม่ปลูกเห็ดเอง
อืมเห็ดเราเองปลอดปลอดสารพิษ
ทิ้งสารพิษเขาใส่มาแล้วอยู่ในก้อน ใช่ไหมเมนูต่อไป
กล้วยทอด
แม่บอกว่าทอดคนละลูกก็พอแล้วลูกมันใหญ่ อันนี้เทสก่อน
เอามันคนละลูกยิงได้สี่ลูกมันก็เต็มจานเลยดิ
กล้วยมันลูกใหญ่เนาะ
โอ้ยกินกล้วยลูกนึงอิ่มไปสามวัน
น้ำมันร้อนแล้วลงเลย
ใหญ่มาก
เราใช้แป้งตัวเดิมนะคะ แป้งกล้วยทอดตาทอง เหมือนเขาให้สปอนเซอร์เราอะเนาะ <laughs> มันอร่อยบอกต่อเผื่อสปอนเซอร์เห็นใจ <laughs> ส่งมาให้ใช้บ้างก็ดี
ไม่ขออะไรรับส่งแป้งให้ใช้แล้วกัน ชอบยี่ห้อนี้มาก
เออนะเห็นไหม จากผู้ใช้จริง
อุ้ยกินของเก่งยังไง
กล้วยลูกใหญ่มาก
กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ย
ห้าโมง
อืม ใช่เลย
กรุบกรุบอ่ะ ปลาถึงมาก
อ่าปลาร้าเขาว่ามันมีกลิ่นไงปลาร้าตลาดมันไม่ค่อยมีกลิ่นเอง
ปลาร้ามันถึงแล้วมันสะใจ
เข้มข้น
อืม
อืม
จัด
ปลาร้าตลาดอ่ะมันเป็นแค่นัว
จัด
แต่กลิ่นปลาร้ามันไม่ค่อยมี
ก็ไม่อร่อย รสน้ำชื่นใจ
อืม